สามชาสักนิดหนึ่งขยับขยายสายจังหวะด้วยกันช่วงนี้ฮะ ด้านล่างเนี่ยเชิญเลยด้วยกันนะครับผมบนฟอร์ระวงของเรายังว่างอยู่เยอะนะครับ เต้ อย่ามือบอลละแม่อีน้อยมือบอลอย่ามือบอลละแม่อีน้อยมือบอลปากก็บอลมือสองข้างก็บอลละบอลนะมันบอลนะแม่อีน้อยมือบอล รักกันตาตะวันแจ้งแจ้งใบแดงแดงหลายปีที่ได้มา บรรจงเรียงใส่กระเป๋าข้างขวาแสนเรมุราโอตัวข้างเงินมากมีก่อนจะใช้คำข้างขวาบานระวังเงินไม่มี